เอาเบี้ยมะเขือไปปลูกเอาต้นมะเขือน้อยไปปลูก
เอา เปียกเปียกเลยเดี๋ยวเขาเก็บแช่เอา โอ้มันตกแยะ เอาขึ้นลก
ตรงนี้มันเปียกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเอาต้นใหญ่ใช่ไหมอาจารย์
ต้นใหญ่เลย มา12 ต้น
เอา เดี๋ยวเราวันพืชมงคลนะคะเราก็จะเอามะเขือไปปลูก
ลงเลย
มะเขือเอา
มันเลย มันเลย
ตกไป
เอาใส่กันสองต้นก็ได้นะ
ไม่ต้องเอาสองต้นหรอกอาจารย์เราเอาไปซ่อมได้ทีหลัง ต้นใหญ่นี่มันหลบไม่ได้เหรอ
ต้นเปียกๆน้ำ
ได้กี่ต้นแล้วอาจารย์
มันบ่ได้เปียกมันก็หากมันเลย มดเปียกมันบ่เปียก
บ่ต้อง
เปียกเลย
มันถอนได้อยู่
บ่แม่นมันหากมันยังค่อยบ่นั่น
บ่มีปัญหาดอกเพราะว่ามันฝนอยู่แล้ว อ้าว อันนี้วันพืชมงคลเราก็เลยจะปลูกพืชนะคะ อ่ะ ข้างล่างนี่เพิ่นเอาดินอะไรมาคะ
ดินพ่นครับ
ดินพ่น เอาใส่ปุ๋ยขี้งัวก่อนแล้วก็ผสมกับ ดินแล้วก็เอาดิน
คุณเอ็นว่าปุ๋ยขิงว่า
แล้วก็ดิน
ว่านะเขา
ก็ดินพ่น
งูนัว
งัวก็ได้ครับ
น้ำหด
ดินข้างล่างนี่เป็นดินอันนั้นเอาน้ำมาอีกเดี๋ยว
น้ำหดอีก
เอาน้ำมาลดอีกนะโอเค เป็นไงคุณจ๋อย คุณเอาน้ำมาลดอีกนะคะไป เดี๋ยวนี้ ต้นละสองคุณตีอาจารย์
เอาสองเลยมันหลุดไงดอก
ยังไงเราก็เลยใส่ไปสองเดี๋ยวจะไปถอนมาให้อีก พ่อไป อีกกี่ต้น
นี่หลุดไปสองเลย
ลุมมาสองเลยมั้ง เดี๋ยวจะไปถอนให้อีก เดี๋ยวเราจะถอนมาให้ อาจารย์เตกอีกนะคะสัก หลายเติบ อันนี้ก็เพาะเอง เพาะไว้ ข้างเถียงนา
จะไปเฮ็ดเบ็ดน้ำนั่นน่ะเฮ็ดหยังเงิน
ตอนเอา ไปปลูก จานใส่ น่าจะพอแล้ว
สีดน้ำไปจักซัน
ไปเล่นหาสแต็กอะไรวะ
เอาใส่กระมังไว้มึงเสียไปสีดเล่นไปให้หยังตัวนี้
ต้นหยังนี่แม่
เขียเขียมาปลูกเขียก่อน
แม่นี่คือต้นอะไร
เขีย
มะเขือมะเขือ
บักเคียเคีย เออบักเคียคืน
เขียซุปนี่แหละ
เขือเปราะ
เขียเปราะเขียซุปนี่แหละ
เอาไว้ซุปเอาไว้แกงเอาไว้ต้มไว้ผัด เอาไว้ นั่นได้ ครูเตนเอา พ่อปะเอาอีกปะ
เอาตัว ครบบ่นับตัวละสองละสองเลยนับมาเลย
สอง อ๋อยังขาดอีกนะ น่าจะยังขาดอีกอยู่สัก สี่ต้น เดี๋ยวฉันจะไปถอนมาอีก
ไปไป
เอาอีกสักสี่ต้น นี่มันฝนตกพอดีก็เลยถอนง่ายแต่ว่าเราก็ รดน้ำอยู่เป็นประจำแหละ
เฮ้ย นี่ บอมาเสิร์ฟกูยกเดี๋ยวสุดท้ายแล้วล่ะ
ไปสักสี่ต้นก่อน <laughs> นี่เป็นงานของผู้หญิงก่อนนั้นมา
ไปลูกไป
ไปไป พอ น่าจะเอาอีกสองต้น ต้นนี้เอาอีกบ่จาน ให้อีกจักสองต้นเนาะเดี๋ยวฉันไปปลูกมาอีกสองต้น เพราะว่าเอื้อยฉันต้องปลูกอีก หลุมหนึ่งจ้ะ หาต้นที่ดูดีหน่อย ต้นที่ดูดีก็คือ ต้นไหนจ้ะ ต้นไหนจะอยากไปอยู่ อ่ะตรงนี้ก็ได้ สองต้น อาจจะเอาต้นเล็กๆอีกสักต้น ขุดหลุมลึกมากนะคะ ไม่ใช่ขุดธรรมดา ขุด เหมือนก็จะปลูกไม้ผลเลย แล้วก็เอาขี้ดินมาใส่ดินโพนด้วย ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกรดน้ำ เอาดินจอมปลวกมาใส่ นั่นแหละ ที่มา
มันเพราะมันตั้งตัวเลยเขาสิเอา เฟียงใส่แล้วเขาสิเอาดินกบอีกเทียหนึง
เอาเฟียงใส่อีกหลังจากมันตั้งต้นได้ เราใส่ ปุ๋ย อันนี้เป็นขี้ของมันสำปะหลังที่เราปลูกเพาะเห็ดแล้วนะคะแต่ว่าเอาออกมาเพราะว่ามันจะร้อน เดี๋ยวเราค่อยให้เขาเย็นๆก่อนเราค่อยเอาไปใส่นะคะ อันนี้ก็มีประโยชน์ ปลูกผักปลูกอะไรได้แต่ก็ยังมีความร้อนเยอะอยู่ ก็อันนั้นไว้ก่อนนะคะ นี่ไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่ามันชื้นอยู่ ใช่ไหมอาจารย์ นี่พี่เขยแกก็ทำสปริงเกอร์ไว้ให้ เผื่อจะลดแต่ว่าน้ำมันไม่ค่อยเยอะ น้ำเราน้อย เรามีแปลงผักอยู่แค่นี้แกก็เลยเอามาลองติดไว้ สปริงเกอร์ ถ้าน้ำเยอะนี่จะไม่มีปัญหาเลยในสปริงเกอร์ของเรา แต่วันนี้ก็ดีอยู่ชุ่มชื้นดีนะคะ บรรยากาศ การปลูกต้นไม้วันนี้ดิฉันว่าจะเพาะเมล็ดพันธุ์อยู่ เดี๋ยวเตรียมวัสดุก่อน เดี๋ยวค่อยเพาะเมล็ดนะคะ